วันนี้พูจะมาเล่าเรื่องราวของการไปเพิ่มชื่อขึ้นทะเบียนบ้านอยู่ไทยเนาะ ซึ่งตัวพูเองก็บ่แม่นคนไทยเนาะ ทีนี้พูอยากจะเล่าเรื่องในการไปทำเรื่องเอกสารในครั้งเนี่ย เล่าแล้วก็อยากจะถ่ายทอดแบบว่าเอาไว้นะคะ เพื่อเตือนความจำ หรือว่าบางครั้งนานๆ ไปมันอาจจะลืม แต่ถ้าเฮามีคลิปมีหยังเอาไว้ แบบว่าเอามาเปิดเบิ่งทีหลัง ภายหลังจั่งซี้ ก็พอได้จำ แล้วก็ได้มีความทรงจำดีๆ นะคะ ความทรงจำที่แบบว่าเรื่องเก่าๆ ของตัวเองเนาะ ถ้าเกิดว่าถ้ามีไผเข้ามาได้ดูคลิปนี้ ได้เป็นแนวทางสำหรับกรณีนี้ ที่มีไผที่แบบว่าอยากจะทำเรื่องเอกสารลักษณะคือของพูเนี่ย ก็ให้ได้เป็นแนวทาง ได้เป็นความรู้นะคะ ความรู้ในการเพิ่มชื่อขึ้นทะเบียนบ้าน กรณีแบบเดียวกันกับพูเนาะ กะพอได้เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆ ต่อไปนะ พูสิเล่าถึงครั้งแรกที่พูไปเฮ็ดเนาะ พูกะเดินทางไปกรุงเทพฯ พูเดินทางไปเพื่อไปขอเอกสารจากสถานทูต อันนี้คือกรณีของพู เนื่องจากว่าเป็นกรณีที่จดทะเบียนสมรสนะคะ พูต้องการเอาชื่อเนี่ยขึ้นทะเบียนบ้านนะคะ เป็นทะเบียนบ้านของเฮาอีกเล่มหนึ่ง เขาก็จะให้เป็นทะเบียนบ้านเล่มหนึ่ง แล้วก็ถ่ายบัตรให้เนาะ ซึ่งพูก็เลยได้ทำเรื่อง และตอนนี้ก็คือทำเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วพูก็จะเล่าถึงเรื่องการระหว่างการไปเฮ็ด ไปยื่นเรื่อง ไปเฮ็ดหยังแหน่จั่งซี้เนาะ วิธีการเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้เนาะ พูไปกรุงเทพฯ ไปขอเอกสารจากสถานทูต นั่นก็คือสถานทูตลาวนั่นเองนะคะ พูก็ไปขอเอกสาร ไปยื่นขอเอกสารเพื่อให้เขาแปลภาษาเกี่ยวกับภูมิลำเนาของเฮานะคะ ก็คือว่ามีชื่อบิดามารดา แล้วก็ชื่อเฮา ชื่อบ้านนะคะ มาจากแขวงใด แล้วก็เมืองใดจั่งซี้เนาะ เฮาก็กรอกประวัติเข้าไป แล้วก็สถานทูตเขาก็จะแปลเป็นภาษาไทยรับรอง ประทับตารับรองให้จั่งซี้นะ เอกสารที่พูใช้ขอยื่นแปลภาษาเพื่อนำชื่อขึ้นทะเบียนบ้านไทยนั่นก็คือมีอยู่ เป็นทะเบียนบ้านของสามี สำเนาบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านเนาะ แล้วก็มีบัตรสถานทูตที่ออกให้ แล้วก็เขาก็จะมีแบบฟอร์มกรอกประวัติ ให้เฮากรอกประวัติว่าเฮาอะเกิดบ้านอยู่บ้านใด แขวงใด เมืองใด แล้วก็พ่อแม่ชื่อหยัง กรอกประวัติลงไป แล้วก็ยื่นให้เขาเนาะ ยื่นให้ทางสถานทูต เพิ่นก็แปลภาษาประทับตาให้ ก็มีค่าธรรมเนียมเล็กน้อย แล้วก็รอเอาประมาณ 3 ชั่วโมง 3 ถึง 4 ชั่วโมงนะ รอเอาเอกสารนะ ทีนี้พอได้เอกสารตรงนี้กลับมา พูก็นำเอกสารกลับมาภูมิลำเนา ก็คือมาจังหวัดที่เฮาอยู่นะ ที่เฮาต้องการที่จะนะเอาชื่อขึ้นน่ะ แล้วก็เอาเอกสารนั้นไปยื่นทางอำเภอเนาะ แล้วพูก็เอาไปยื่นทางอำเภอประมาณ กำหนดประมาณ 3 ถึง 4 เดือน ถึงจะได้ทำเรื่องแบบว่าให้เรียบร้อย ระหว่างที่วันที่ไปยื่นก็คือจะมีพยาน มีเพื่อนบ้าน มีพยาน แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ไปเซ็นรับรองให้ ขณะที่ยื่นเอกสาร ไปเซ็นรับรองให้ ก็มีผู้ใหญ่บ้านหนึ่งคน แล้วก็ผู้ช่วยสองคนนะ ที่จะไปเซ็นรับรองให้เฮานั่นเองเนาะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านสองคนเนาะ สิ่งที่เฮาจะต้องเตรียมไปยืนยันทางอำเภอ แล้วก็มีรูปถ่ายครอบครัว ถ่ายอยู่หน้าบ้านสองใบ รูปถ่ายพยานสองใบ พยานคือเพื่อนบ้าน แล้วก็พยานทั้งผู้ช่วยแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน ถ่ายไปรวมเป็นรูปภาพเป็นสี่ ก็ถ่ายไปให้เขา ไปส่งไป แล้วก็ทีนี้พอไป เฮาไปทำเรื่อง เขาก็ให้พยาน ให้ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยเนี่ยเซ็นรับรองในการยื่นเอกสารเพื่อให้สมบูรณ์ ทีนี้เขาก็จะนัดสอบสวน นัดสัมภาษณ์ นัดสอบเฮานั่น นัดสอบเฮานั่น พอไปยื่นเอกสารปุ๊บ ถ้าเกิดว่าเอกสารหรือว่าพยานทุกอย่างครบ เขาก็สอบเลย แต่ว่าบางคนเขาก็จะนัดสอบอีกประมาณ 2 อาทิตย์ เขานัดสอบ 2 อาทิตย์นัดสอบ เขาก็เอาไปสอบปากคำ ไปสอบถามเฮาในเรื่องราวจั่งซี้ล่ะ แล้วทีนี้พอสอบเสร็จนะ เขาก็ให้เฮารออีก เฮาก็ต้องรออีกประมาณ 3 เดือน รอให้เขาทางอำเภอติดต่อมาเรียกตัวไปเพิ่มชื่อ ในการเพิ่มชื่อก็จะมีการมีทะเบียนบ้านอีกเล่มหนึ่งแยกให้เฮาเป็นทะเบียนบ้านสีเหลือง แล้วก็เป็นบัตร บ่แม่นบัตรไทยนะ เป็นบัตรต่างด้าว บัตรสำหรับบุคคลที่ขอชื่อ เอาชื่อขึ้นทะเบียนบ้านสำหรับจดทะเบียนสมรส มันเป็นอีกแบบหนึ่ง บัตรอีกแบบหนึ่ง ให้เฮาเอามาติดตัวไว้นะ ถ้าถามว่า ถ้าถามว่าสิทธิพิเศษในการเฮ็ดครั้งเนี้ยมีอะไรบ้าง สิทธิพิเศษที่กับการที่เราได้ไปยื่นเรื่องทำเรื่องเฮ็ดเนี่ย มีอะไร สิทธิพิเศษไม่มีอะไรนะคะ มันบ่มีหยังเพียงแต่ว่า พูอยากสิเฮ็ดให้ทุกอย่างมันครบถ้วนสมบูรณ์แบบแค่นั้นเองเนาะ ถ้าถามว่าสิทธิพิเศษมีอะไรบ้างก็แทบไม่มีนะคะ ก็แทบไม่มี แต่ว่าพูก็ได้คำแนะนำมาว่าบัตรที่เฮ็ดให้เนี่ยสามารถไปอิหยังเกาะ ขอ เขาเอิ้นอิหยัง การรักษาพยาบาลน่ะนะ การรักษาพยาบาลฟรี แต่ว่าเราก็ต้องไปทำเรื่องแล้วก็อิหยัง ไปขออิหยังเกาะ ไปขอเสียภาษีในการพวกรักษาพยาบาลในโรงบาล พวกว่ารักษาฟรีอิหยังหมู่เนี่ย คล้ายๆเหมือนกับคนไทยนั่นนะ สามารถทำได้จั่งซี้ล่ะ ประมาณสามารถทำได้ แล้วก็อีกมีอย่างหนึ่ง เพราะว่าถึงจะเอาชื่อขึ้นทะเบียนบ้านเนี่ย ถึงสิได้บัตรตรงนี้มา แต่ว่าเราก็ยังต้องใช้เอกสาร ก็คือพาสปอร์ต หนังสือที่เราเคยใช้แต่ก่อนหน้าเนี้ยก็ยังใช้เหมือนเดิม อาจจะมีสิทธิตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นการยื่นขอเวลาเราไปต่อวีซาจั่งซี้ได้นานขึ้น อาจจะเคยต่อได้ปีหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็น2 ถึง 3 ปี 4 ปีประมาณเนี้ย อันนี้คือสิทธิที่เราสิเฮ็ดได้ แต่พูดถึงว่ามันก็เราก็ใช้ชีวิตปกติคือไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นนะ ถ้าถามว่าเฮ็ดเพื่อหยังล่ะ เป็นหยังคือต้องเอาชื่อขึ้นทะเบียนบ้าน ซึ่งพูมีครอบครัวแล้วพูก็ต้องมีลูก แล้วก็มีการใช้เอกสารเกี่ยวกับตัวเรา เหตุผลที่พูเฮ็ดเนาะ อย่างเช่น เวลาลูกไปสมัครเรียนหรือจั่งซี้ หรือว่าเอกสารลูกจำเป็นที่จะต้องมีเอกสารพ่อแม่แนบจั่งซี้ คือว่าพูนั้นบ่มีเลขบัตร13หลัก ถ้าเกิดบ่เอาชื่อขึ้นทะเบียนบ้านพูจะบ่มีเลขบัตร13หลักเหมือนกับคนไทย พูก็เลยต้องทำเรื่องเนี่ยเพื่อให้ได้ตัวเนี้ยมา เพื่อประกอบเอกสารในการใช้ชีวิตในเรื่องนู่นนี่นั่น มันก็มีการใช้ได้อยู่บ้างจั่งซี้เนาะ นั่นแหละ ก็มันก็อีกอย่างหนึ่งคือหัวใจสำคัญพูต้องการเฮ็ดให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบนั่นเองเนาะ แล้วพูก็เลยตัดสินใจไปขอเพิ่มชื่อขึ้นทะเบียนบ้านไทย เพื่อให้มันได้ เพื่อให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบนะ ถ้าพูดถึงสิทธิพิเศษหยังก็บ่มีหยัง บ่มีหยังดี บ่มีหยังเพิ่มขึ้น ก็ทุกอย่างเราก็ยังต้องใช้ เป็นพาสปอร์ตเป็นเล่มคือเก่า คือของพูที่เคยใช้มาหลายปีแล้ว เพราะว่าพูจดทะเบียนสมรสมานี่ 20 กว่าปีนะ 20 กว่าปี แต่ว่ามีโอกาสที่จะขอถ่ายบัตรไทยจั่งซี้ ถ่ายบัตรไทยได้ แต่ว่าต้องรออีกประมาณ 3 ถึง 5 ปี แล้วก็เราก็ต้องขอทำเรื่องอีกต่างหาก อันนี้ก็คือแบบว่าค่อนข้างที่จะยาก แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ได้สบาย เราบ่ได้เดือดร้อนหยังก็บ่ต้องไปเฮ็ด บ่จำเป็นก็ได้จั่งซี้เนาะ ซึ่งมันก็แล้วแต่ความสมัครใจของเรา ก็คือว่าคลิปนี้บ่ได้มีจุดประสงค์หยัง คือแบบว่ามาเล่าสู่กันฟัง ถ้าเกิดว่ามีไผได้เห็น ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เป็นกรณีเดียวกันกับพูเนาะ เป็นคนลาวที่มาจดทะเบียนสมรสกับสามีไทย ใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย อยู่กับครอบครัว เพื่อว่าให้เพิ่นได้เป็นความรู้หรือว่าแนวทางให้กับคนอื่นบ้างนะ ส่วนตัวพู พูบ่ได้มีจุดประสงค์หยัง พูแค่มาเล่า เล่าเป็นเรื่องราวไว้ เผื่อมีใครมาได้รับชมวิดีโอนี้ก็ขอให้เป็นแนวทาง ให้เป็นความรู้แก่คนอื่น ในวิธีการเฮ็ด การยื่นเอกสาร ในรายละเอียดหลายๆ อย่าง ประมาณนี้เนาะ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังแค่นั้นเองทุกคน ไม่มีจุดประสงค์อะไรเนาะ กะขอบคุณการรับชม รู้สึกว่าช่วงนี้การรับชมคลิปสั้นพูดีๆ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็ทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน ขอบคุณมากๆ ขอเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นแนวทางให้กับทุกคนด้วยนะคะ